สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มรายการคำสั่งซื้อในร้านค้าของเราบนระบบ ClickCommerce กันค่ะ ซึ่งขั้นตอนจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่ทุกคนนะคะล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะเข้ามาที่หน้าร้านค้าของเราค่ะ จากนั้นค่ะให้ดูที่แถบเครื่องมือทางด้านซ้ายนะคะ แล้วให้เราเลือกรายการคำสั่งซื้อค่ะ จากนั้นค่ะก็ให้กดที่คำว่าเพิ่มคำสั่งซื้อตรงนี้ค่ะ ในหน้ารายการคำสั่งซื้อนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลลูกค้าค่ะ ข้อมูลทั่วไป แล้วก็จะเป็นการเพิ่มสินค้าค่ะ ซึ่งเดี๋ยวให้เรานะคะกรอกข้อมูลของลูกค้าของเราลงไปค่ะ จากในคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้สอนการใส่ข้อมูลของลูกค้านะคะ เราสามารถดึงข้อมูลลูกค้ามาใส่ในรายการคำสั่งซื้อได้ โดยกดที่ตรงนี้ค่ะ ข้อมูลลูกค้าตรงนี้นะคะ ก็จะปรากฏลูกค้าที่เราเคยลงข้อมูลเอาไว้นั่นเองค่ะ พอเราเลือกลูกค้าจากตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ข้อมูลก็จะดึงมาให้ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล โซเชียล เบอร์โทร อีเมล หรือแม้กระทั่งช่องทางในการขาย ก็จะดึงมาให้หมดเลยค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะ ไม่ได้ลงข้อมูลลูกค้าไว้นะคะ ก็สามารถกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเลือกเป็นลูกค้าที่เราเคยใส่ข้อมูลเอาไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ให้เรานะคะ เลือกประเภทการขนส่งค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น J&T นะคะ และเราก็จะเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ยอดเงินค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นช่องยืนยันการโอนเงินค่ะ ซึ่งช่องนี้นะคะจะเป็นช่องที่เรานะคะ ยืนยันว่าลูกค้าของเรานะคะ จะทำการชำระเงินแบบเก็บเงินปลายทาง หรือว่าโอนเงินค่ะ ซึ่งในช่องนี้นะคะ เราสามารถติ๊กเพื่อยืนยันไปเลย หรือว่าจะไปอัปเดตในหน้าสถานะคำสั่งซื้อในอีกหน้าหนึ่งก็ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นก็เลื่อนลงมาที่ด้านล่างนะคะ ให้เรากดที่คำว่าเพิ่มสินค้าค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราเลือกสินค้าค่ะ และก็กดบันทึกค่ะ จากนั้นกดยืนยันค่ะ เท่านี้นะคะก็เป็นการเพิ่มรายการคำสั่งซื้อของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาที่เราจะเข้ามาเช็ครายการคำสั่งซื้อนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะเข้ามาที่หน้าร้านค้าของเรา แล้วก็ดูที่แถบเครื่องมือทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็เลือกที่รายการคำสั่งซื้อนะคะ ก็จะขึ้นสถานะคำสั่งซื้อ แล้วก็จะขึ้นรายการคำสั่งซื้อที่เราเพิ่งลงไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ และถ้าหากว่าใครนะคะ ต้องการที่จะลบรายการคำสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็กดที่เครื่องมือตัวจัดการตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีให้ลบคำสั่งซื้อ หรือว่าจะยกเลิกคำสั่งซื้อ ก็สามารถกดได้เลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาสอนวิธีการอัปเดตสถานะตรงคำสั่งซื้อตรงนี้กันค่ะ ส่วนในคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ติดปัญหาระหว่างการใช้งานเนี่ย ก็สอบถามมาได้ที่ Line Official @clickcommerce นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ